ไม่ได้เห็นหน้านานนักแสดงรุ่นเก่าพี่ป๋อณัฐวุฒิเข้ากองละครบู๊นับ 8 ครั้งแรกก็ทำบรรยากาศคึกคักสนุกสนานกับทีมงานทีวีซีนที่คุ้นเคย โดยพร้อมเกินร้อยมาเข้า character ครูศักดิ์ครูมวยเบอร์หนึ่งให้ลูกศิษย์ท่านพระเอกพลวัฒน์วัดพลังมวยในฉากเด็ดบนสังเวียน งานนี้ถึงจะไม่ต้องชก แต่พี่ป๋อยังขออวดฟิตเต็มที่ เป็นอีกหนึ่งบทบาทโดนใจที่จะได้เห็นพี่ป๋อโชว์พลังแดดดี้สุดตัวในนับ 8 ค่ะ
เป็นการกลับมาของผมด้วย วันนี้เป็นคิวแรกเลยนะฮะที่ได้มาทำงานเจอบรรยากาศทีมงานทุกคนที่คุ้นเคยก็มีความสุขครับเพราะว่าผมเนี่ยเริ่มงานกับทางช่อง3กับทีวีซีเป็นเจ้าแรกเหมือนกันอ๋อสังเวียนนะขึ้นนะขึ้นไปให้น้ำพล <laughs> เป็นนวดหัวถอดมงคลอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมถอดเสื้อปุ๊บผมกลัวพลเขาจะ drop มาฮะผมเลยบอกว่าขึ้นไปเนี่ยมันจะพลจะ drop ไปนิดนะครับผมเลยอยู่ข้างล่างเวทีดีกว่าถ้าข้างล่างเวทีเนี่ยถ้ามีพวกเรื่องบู๊เรื่องมีโจรมาทำร้ายอะไรก็ผมก็เป็นผู้ช่วยคอยดูแลเขาดูแลพลว้ายจะจิ้นกันหรือเปล่าเนี่ยว้ายก็ขอฝากละครเรื่องนับแปดไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากตัวละครครูศักดิ์ที่ผมเล่นไว้ด้วยนะฮะเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครลับครับ
ลึกลับดำมืดสับสน
และงงงวยเป็นสีสันในละครเรื่องนับแปดอย่างแน่นอนสนุกสนานครับ